ลุงให้หนูลองได้ไหมคะ เจ้านายสั่ง เจ้านายสั่ง เจ้านายสั่งค่ะ เราไม่มีแรง หนูเก่งไหมคะลุง อ้าว หนูแค่อยากให้ชมเฉยๆอ่ะ
วันนี้นะคะก็มาอยู่กันที่บ้านบ่อแก้วลัวฉือนี อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ กว่าจะได้กาแฟสักแก้วต้องผ่านหลายขั้นตอนเลยล่ะ เริ่มจากการเดินชมป่าอนุรักษ์ของชุมชนก่อน
อาราบิก้า โรบัสต้า
เอามีท่าด้วย
การปลูกต้นกาแฟของที่นี่เป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจที่ยังคงกลมกลืนไปกับป่าอนุรักษ์เดิมได้ โดยไม่ต้องถางพื้นที่ป่าเพื่อปลูกใหม่โดยเฉพาะ และแล้วก็ได้เจอกับเมล็ดอาราบิก้า
ต้องเลือกยังไงคะ
แดงแดงดำดำ
แดงแดงดำดำแดงแดงดำดำ
ใช่ค่ะเนี่ยได้แล้ว
เสร็จแล้วก็เอามาปอกเปลือกแล้วก็ตากให้แห้ง แห้ง แห้ง จากนั้นก็นำมาคั่วจะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เอาบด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 แล้วสุดท้ายก็ดริบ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 เสร็จแล้วค่ะออร์แกนิกจริงๆเพราะทำมือทุกขั้นตอน
โอ้พระเจ้ากาแฟนี่มันสุดยอดเลยครับป๋า
ที่บ้านบ่อแก้วลัวฉือนียังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย
จากตัวเมืองเชียงใหม่มาไม่ถึง สอง ชั่วโมงก็จะได้พบกับความว้าวแบบนี้เลย
เรามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ